สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาไปตำหนักพระแม่กวนอิมนะครับ การเดินทางก็จะมีรถกระเป๋าปากซอยโชคชัยสี่นะครับผม พระตำหนักแม่กวนอิมอยู่ โชคชัยสี่ สามสิบเก้านะครับ แต่ว่าก็เข้าได้สองทางนะครับ อีกทางก็คือลาดพร้าววังหินสามสิบนะครับผม เอาละครับ ตามพงเข้าไปดูกันว่าด้านในมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เข้ามาก็จะเจอพระแม่กวนอิมนะครับ ซึ่งมีพระพักตร์ยี่สิบหน้านะครับ นี่ฮะ เข้าไปก็จะเจอ พระแม่กวนอิมที่มีพระพักตร์ยี่สิบหน้านะครับผม ซึ่งแกะสลักจากไม้จันหอมจากประเทศจีนนะครับผม ประดิษฐานไว้ทั้งหมดสี่ทิศนะครับ การไหว้ก็ ถวายเทียนแล้วก็กำยานทั้งสี่ทิศนะครับผม แล้วก็จะมีถังให้หยอดเหรียญนะครับ การหมุน ก็หยอดเหรียญแล้วก็ หมุนถังเข้าตัวนะครับ ถ้าหมุนออกผิดนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือครั้งแรกผมหมุนออกนะครับ ถูกวิธีนี้ครับก็คือต้องหมุนเข้าตัวนะครับผม นี่ฮะ ก็หยอดแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ถังก็มีอยู่รอบเจดีย์นะครับผม ต่อไปเลยครับ ก็ ผมก็จะพาไปตีระฆังนะครับ หลังจากตีระฆังเสร็จนะครับ ผมก็จะพาขึ้นไปนมัสการพระสารีริกธาตุนะครับผม ซึ่งพระสารีริกธาตุอยู่ชั้นสิบสองนะครับ การขึ้นไปก็ จะมี ลิฟต์นะครับผม ก็ขึ้นไปถึงชั้นแปดนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นบรรยากาศชั้นแปดนะครับ เป็นมุมมอง วิวสวยงามในกรุงเทพนะครับผม
ภาพจิตรกรรมฝาผนังชั้นที่แปดบรรยายถึงการเดินทางเพื่อศึกษาพระธรรมของพระสุธนโพธิสัตว์
นี่ก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังชั้นแปดนะครับ
หรือสมเด็จเจ้าชายอั้งยี่ พระองค์ได้รับแรงบันดาลใจในการศึกษาพระธรรมจากพระมัญชุศรีโพธิสัตว์
และสำหรับใครที่ไม่ใช้ลิฟต์นะครับก็จะมีชั้นใต้ดิน แล้วก็ชั้นหนึ่งแล้วก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆถึงชั้นสิบสองนะครับ
ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระโพธิสัตว์แห่งปัญญา พระสุธนกุมารได้ถามพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ว่า พระองค์จะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้บรรลุซึ่งปัญญาบริสุทธิ์ และช่วยให้ผู้อื่นได้บรรลุธรรมนั้น
และแต่ละชั้นก็จะ มีเรื่องราวการ
พระมัญชุศรีโพธิสัตว์จึงแนะนำให้ท่านออกเดินทางตามหากัลยาณมิตร
ทำกิจกรรมนะครับ หรือว่าพุทธประวัติ
และทรงชี้แนะพระสุธนกุมารอย่าได้ละเลยหรือเบื่อหน่ายในการแสวงหาพระอาจารย์ผู้เลิศด้วยปัญญา
ให้เราศึกษานะครับ
หากเมื่อใดก็ตามที่พระสุธนกุม ได้โปรดพระอาจารย์ผู้เลิศด้วยปัญญาและอีกเถิดกับพระธรรมที่ท่านได้ชี้แนะก็จงอย่าหยุดเพียงแค่นั้นแต่จะต้องปฏิบัติตามคำชี้แนะของท่านอาจารย์นั้นด้วย เมื่อนั้นพระสุธนกุมารได้ทรงตั้งสัจจะอธิษฐานที่จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณท่านได้เรียนรู้ศาสตร์เกี่ยวกับ
ต่อไปเลยครับ เราจะเดินขึ้นบันไดเป็นชั้นเก้านะครับผม
จากที่ท่านได้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นภาพเหล่าพระโพธิสัตว์ เหตุที่พระพักตร์และพระวรกายของพระองค์ดูน่าเกรงขามดูดุร้าย
นี่ก็เป็น ภาพฝาผนังนะครับผม เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับ
ก็เพราะแต่ละพระองค์คือพระธรรมปาล
ของบริเวณชั้นเก้าครับผม
หรือพระโพธิสัตว์ผู้รักษาพระศาสนา มิยอมให้พระธรรมการปฏิบัติถูกดูหมิ่นหรือถูกบิดเบือนโดยหมู่มาร อีกทั้งผู้ปฏิบัติธรรมสายวัชระจะนำภาพเหล่านี้สู่การตั้งนิมิตเพื่อขจัดอวิชชาต่างๆในใจให้หมดสิ้นไป โดยทั่วไปชาวทิเบตจะถือวงล้อมนและประคำติดตัวตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนกระทำกิจใดๆจะภาวนาโอมมานิแปมมิโฮง โอมานิแปมมิโฮงคือคาถาหัวใจของพระมหาโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระแม่กวนอิม คำหงพยางค์นี้เป็นคาถาที่พระมหา
ต่อไปกันเลยครับผม เราจะไปชั้นสิบนะครับ โดยการขึ้นบันไดเหมือนเดิมนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังชั้นที่สิบเป็นภาพพุทธประวัติขององค์พระศากยมุนีพุทธเจ้า
ชั้นสิบนะครับ ก็จะมี ภาพวาด ฝาผนังนะครับผม
ตั้งแต่เหล่าเทวดาอัญเชิญเศรษฐเกตเทพบุตรลงมาจุติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระนางสิริมหามายาได้ทรงสุบินถึงช้างเผือกนำดอกบัวมาถวาย ต่อมาพระนางทรงให้กำเนิดพระโอรสณสวนลุมพินี เหล่าเทพเทวาและมนุษย์ต่างชื่นชมยินดีกับการประสูติของพระราชกุมารผู้เรืองนาม
ต่อไปเลยครับผมเราจะขึ้นไปชั้นสิบเอ็ดนะครับ
เหล่าพราหมณ์ถวายพระนามแด่พระราชกุมารว่าสิทธัตถะหมายถึงสำเร็จในสิ่งที่ต้องการ
ก็จะมีป้ายบอก ทางขึ้นไปนมัสการนมัสการพระสารีริกธาตุนะครับผม
ต่อมาเจ้าชายองค์น้อยทรง ปฐมฌานในพิธีวัปปะมงคลพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หรือพระปัญจพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน
นะครับก็ขึ้นมา ชั้นสิบเอ็ดนะครับ ก็มีภาพวาดฝาผนังเหมือนกันนะครับ
อันได้แก่ พระอโศกยพุทธเจ้า พระรัตนสัมภวพุทธเจ้า พระอมิตาภพุทธเจ้า พระอโมฆสิทธิพุทธเจ้าและพระไวโรจนพุทธเจ้า โดยพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นี้แสดงถึงความรู้แจ้งถึงขันธ์ห้าของทุกสรรพสิ่ง อันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เมื่อใดที่เราสามารถเข้าใจและเข้าถึงธรรมที่ว่าสรรพธรรมทั้งมวลไร้ซึ่งแก่นสาร เกิดขึ้นจากความผันแปรแห่งจิต อันมีกรรมเป็น ปัจจัย เมื่อนั้นเราจะสามารถเข้าถึงพระปัญญาอันบริสุทธิ์ในพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นี้ได้ ดังพระพุทธวจนะที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระพุทธองค์ ฐานนั้นก็เปรียบได้เสมือนน้ำแข็ง ซึ่งมีความแข็งกระด้างหรือเหนียวไม่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความจริงของสรรพสิ่งได้
ครับผมไปต่อชั้นสิบสองกันเลยนะครับผม
ภาพจิตรกรรมฝาผนังชั้นที่สิบสองเป็นเรื่องราวพระพุทธประวัติขององค์พระศากยมุนีพุทธเจ้า
บรรยากาศทางขึ้นก็เหมือนกำแพงเมืองจีนนะครับผม
ตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงพิจารณาบัวสี่เหล่า ทรงเสด็จโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์จนท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรม
นี่ก็คือบรรยากาศชั้นสิบสอง นะครับ ก็จะมี กิจกรรมนะครับผม
เป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา
มีกิจกรรมให้ทำบุญด้วยแล้วก็มีภาพวาดฝาผนัง
เสด็จโปรดท่านยัสสะ
ของพุทธประวัตินะครับ
และทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดชฎิลสามพี่น้อง พระอัสสชิแสดงธรรมแด่อุปติสสมานพ ซึ่งต่อมาคือพระสารีบุตร พระพุทธองค์ทรงส่งเหล่าพระอรหันตสาวกออกประกาศธรรม พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสาร และท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี สร้างเชตวันวิหาร ซึ่งเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาถวายแด่พระศากยมุนีพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเสด็จโปรดพุทธบิดาและเสด็จโปรดพุทธมารดาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
เดี๋ยวผมจะพาทำบุญ
จากนั้นเสด็จลงจากดาวดึงส์พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ที่ชั้น สิบสอง นี้ก่อนนะครับผม
และบรรดาพุทธสาวกถวายพระเพลิงพระสรีระแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เย็นเป็นสุข เสริมดวงชะตา เสริมบารมีให้แก่ตัวท่านเอง
ก็จะมีกิจกรรมให้หยอดเหรียญนะครับก็จะมี
และให้พระองค์เปิดทางสว่างให้ทุกท่านดำเนินชีวิตและการงานปราศจากซึ่งอุปสรรคต่างๆค่ะ
ช่องให้หยอดเหรียญแล้วก็ มีชื่อที่เป็นมงคลนะครับ
จากนั้นขอเชิญทุกท่านเดินชมภาพจิตรกรรมฝาผนังณชั้นต่างๆของพระมหาเจดีย์เป็นลำดับต่อไป ภาพจิตรกรรมฝาผนังชั้นที่สิบสอง เป็นเรื่องราวพระพุทธประวัติขององค์พระศากยมุนีพุทธเจ้า ตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงพิจารณาบัวสี่เหล่า ทรงเสด็จโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์จนท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุธรรม เป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา
ครับผมก็เป็นกิจกรรมชั้น
เสด็จโปรดท่าน
สิบสอง นะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับผมก็จะพาขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับ ซึ่งบรรจุพระสารีริกธาตุอยู่ในดวงแก้วนะครับผม นี่ฮะเป็นพระสารีริกธาตุนะครับ อยู่ด้านบนสุดเลยครับผม แล้วก็พงก็จะพาชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ของพื้นที่ในกรุงเทพนะครับ นี่ฮะ มุมบรรยากาศสวยงามมากเลยครับผม แต่ว่าทางเจดีย์เปิดให้ถึงสี่โมงเย็นเท่านั้นนะครับ ก็ได้ชมแค่ช่วง บ่ายๆนะครับ ช่วงค่ำก็ไม่สามารถขึ้นมาดูได้นะครับ เจดีย์จะเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ ถ้าลงไม่ทันนะครับ หลังสี่โมงเย็นเนี่ยพงก็จะต้องเดินลงนะครับผม นี่ฮะ ก็เดินลงนะครับ ก็จะเป็นการ เดินลงแบบบันไดหักศอกนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั้นนะครับ การเดินลงก็จะมีเรื่องราวพุทธประวัติให้เราศึกษาเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไปต่อเลยครับ หลังจากนั้นพงก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ ผมก็จะพามา ดูบริเวณรอบๆของพระตำหนักนะครับผม พระตำหนักยังมีเทพเจ้าของจีนนะครับ ที่แกะสลักด้วยหินอ่อนสีขาวสวยงามนะครับ บรรยากาศด้านในก็จะร่มเย็นเหมาะสำหรับเป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจนะครับผม เอาละครับ ไปต่อกันเลยนะครับ หลังจากทำบุญชมเจดีย์เฉียดฟ้าแล้วนะครับผม ด้านนอกยังมีร้านกาแฟให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจอีกด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณ พระเจดีย์ นะครับผมก็จะมี ร้านค้า หรือร้านดังให้นั่งทาน ระดับตำนานเลยนะครับผม ตั้งแต่ท้ายซอยถึงต้นซอยนะครับผม ตะลุยกินกันไปยาวๆเลยนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ไป ตำหนักพระแม่กวนอิมแล้วนั้นนะครับผม มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าจะแชร์ประสบการณ์นะครับผม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ